ตอนฉีดแรกๆแบบชิลแรงจ้ะทุกคนจ้า พอผ่านมาแบบสองสามชั่วโมงแบบว่าปวดแขนยกแขนข้างนี้สิบ่ขึ้นเลยจ้ะทุกคน เออ ตอนแรกก็ชิลๆว่ามันบ่เจ็บ พอแต่ผ่านไปสองสามชั่วโมง โอ้ย ห่ามึงเอ้ย คือปวดแขนแท้ ยกแขนก็บ่ขึ้น
อืมอืม
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคน ตอนนี้ข้อยกำลังสิไปไอ้ฉีดวัคซีนโควิดจ้ะ เนื่องจาก โดนไอ้พ่อสามีกับสามีบังคับไอ้ให้ฉีดไอ้ให้ฉีดวัคซีนเนาะจ้ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ข้อยสิได้ฉีดวัคซีนตั้งแต่ต้นเดือนแล้วจ้ะ แต่ว่าไอ้โชคดีของข้อยเพราะว่าไอ้วัคซีนไอ้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันมันยกเลิกเนาะจ้ะ สามีนั่นบังคับให้ข้อยฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน แต่ว่าข้อยบ่เอาข้อยย้าน เพราะว่า เพราะว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่ ไอ้มันมีเอฟเฟกต์เนาะจ้ะ แต่ว่า แต่ว่าเอฟเฟกต์นี่สิมีแต่ในไอ้ผู้หญิงเนาะจ้ะเนาะ เอฟเฟกต์คนที่ฉีดไอ้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่สิมีแต่ในผู้หญิงเนาะจ้ะ ข้อยก็เป็นผู้หญิงคือกันข้อยก็เลยย้านน่ะนะจ้ะ ข้อยก็เลยไอ้บ่อยากไอ้ฉีดไอ้ของวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน บัดนี้สามีข้อยเพิ่นโทรไปบอกพ่อเพิ่นว่าข้อยน่ะบ่ยอมฉีดวัคซีน เพิ่นก็เลยไอ้พ่อเพิ่นก็เลยบังคับให้สามีข้อยนั่นแบบว่าไอ้จองคิวนะ จองคิวไอ้ฉีดวัคซีน มื้อนี้ก็เลยแบบว่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์ที่หนึ่งเนาะจ้ะ ก็เลยไอ้เพิ่นจองเมื่อวานนี้ มื้อนี้ก็เลยได้ไปฉีดจ้ะ ที่จริงข้อยบ่อยากฉีดเดะจ้ะวัคซีนโควิด คันบ่ถูกสามีบังคับนี่ข้อยก็บ่ฉีดเด้อวัคซีนน่ะ ข้อยยังบ่ทันได้อยากฉีดน่ะนะ ข้อยยังย้านอยู่ มีไอ้หลายหลายคนเนาะจ้ะ เขาก็ได้รับวัคซีนไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปจ้าทุกคนจ้า เดี๋ยวเราไปฉีดวัคซีนกันเนาะจ้ะเนาะ ไปกันเลยจ้าทุกคน ไปเสี่ยงนำกัน ตอนนี้ยังเช้าอยู่เด้อจ้ะยังแบบว่าเก้าโมงสี่สิบเนาะจ้ะเนาะพอดีไอ้หมอนัดเภสัชนะจ๊ะเภสัชข้อยสิไปฉีดไอ้วัคซีนอยู่ Walgreens เนาะจ้ะ Walgreens ซึ่งวัคซีนโควิดนี่เขามีให้ฉีดหลายหม้องเลยเด้อจ้ะสำหรับไอ้ในอเมริกาเนาะเราสามารถไปเลือกฉีดหม้องใดก็ได้ที่เขาไอ้รับบริการฉีดไอ้วัคซีนโควิดเนาะจ้ะช่วงเช้า
But there's a car wash just up the street and another one over there. I mean, how many are you gonna put in?
A lot of people move over here and that's why.
Mm. They're gonna need another grocery store too. These grocery stores can't handle it. Look at it now.
Mob, huh?
It's gonna be like California. Remember when we were in California? You couldn't go anywhere. Everything was mobbed all the time. It's gonna be just like that here within maybe even go shopping later.
ถึงแล้วจ้าทุกคนที่ฉีดวัคซีน นี่เลยจ้ะ Walgreens เนาะเดี๋ยวจอดรถก่อนจ้าทุกคน
Face out of it.
Curious as to why she mentioned the wick, wick, what's it called? Wicker, Wicker, what's it called?
The the Alexa?
Oh, oh, Alexa
Yeah, Wazella, Wazella. It's um
was,
Perfect.
W I. Actually, you can write it down if you want.
I wonder why, but no, actually, I'm, because I just, because she had only prescribed for me that I thought
Didn't feel a thing. All done?
Yeah, because
fluticasone.
yeah,
Well, I wonder why she mentioned the Alexa.
Perfect, right?
it's a good question.
Oh, I gotta get our Band-Aid, our Walgreens Band-Aid, right?
That one was filled on the twenty-seventh
Well, I know, and I said, no, I don't want that because, uh,
earlier in the week. Yeah, not that problem.
number one, I'm trying to save a little bit of money.
Right? Yep. See if this works.
You know, get,
If, if
get what I want and see if it works, right?
yeah, in worst case scenario, if you needed to go back to it, you could always see if you know if we could find someone around here to roll it in for you.
Probably the worst bandage job that I've done.
All right, so we're gonna have you enter your phone number.
Is you videotaping me?
Thank you. โอเคจ้ากลับมาเจอกันแล้วหลังจากที่ I got vaccine ข้อยฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะก็เจ็บไอ้ข้อยฉีดของไอ้บริษัทไอ้โมเดอร์นาเนาะจ้ะฉีดของโมเดอร์นาก็คือเจ็บแค่ตอนแบบว่าเขาดันยาเข้าแค่นั้นจ้ะแล้วก็นั่งนั่งรอไอ้สิบห้านาทีเนาะจ้ะก็ออกมาจากไอ้หม้องฉีดจ้ะก็บ่ได้รู้สึกว่าบ่ปวดบ่ปวดหลายๆคนเขาบอกว่าปวดกันแต่ว่าข้อยบ่ปวดปวดแค่ตอนดันยาเข้านิดเดียวแค่นั้นจ้ะ ข้อยเกือบได้ไอ้ก่อนหน้านี้เนาะจ้ะไอ้เว้าก่อนว่าไอ้ก่อนหน้านี้ข้อยสิได้ไอ้ของไอ้คือจองคิวของ Johnson and Johnson ไปแล้วเนาะแต่ว่ามันเกิด คือไอ้ ซี ดี ซี เนาะจ้ะเขาระงับฉีด Johnson and Johnson เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์จ้ะบัดนี้พอเขา approve พอดี พอ ดี ดี ซี แบบว่า approve ไอ้ Johnson and Johnson ข้อยก็ได้คิวไปฉีดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ้ะแต่ว่าข้อยบอกสามีว่าข้อยจั่งใดข้อยก็บ่ฉีดไอ้ Johnson and Johnson จ้ะก็เลยเมื่อวานสามีก็เลยแบบว่า จองคิวให้ก็เลยมาได้ฉีดมื้อนี้จ้ะทุกคนก็บ่รู้สึกเจ็บแขนหรือว่าอิหยังจ้ะเดี๋ยวรอเบิ่งอีกสองสามมื้อว่าสิเป็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะ
Put your seatbelt on.
ผ่านไปแล้วสำหรับไอ้วัคซีนเข็มแรกจ้ะ
What's going on here?
อากาศเริ่มร้อนแล้ว โอเคจ้ะก็เดี๋ยวสิไปไอ้จ่ายตลาดต่อนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวไปจ่ายตลาดนำกันจ้าทุกคนจ้ามาจ่ายตลาดอยู่นี่เด้อจ้ะ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะทุกคนช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้อากาศดีดี เบิ่งรอบๆข่อยเด้อ รถแบบว่ามาช้อปปิ้งแบบหลายเลยจ้ะ คนมาแบบเยอะเลยนะคะ ที เจ สามีเอาของเข้ารถจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ขอตัวไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า